สวัสดีค่ะ วันนี้ยังมาซื้อทรายให้น้องเหมียวก่อนนะคะ ก่อนจะไปซื้อของ เดินมาถึงนี่ที่นี่เขามีอะไรก็ไม่รู้นะคะ เหมือนบูธทำอะไรสักอย่างนึงนะคะ ช่วงหน้าร้อน นี่นะคะ เห็นไหมคะ ก่อไฟได้ด้วยจริงๆนะคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนั่นนะคะ ดอกไม้ยังมาแล้วนะคะ เอ็งจะพาไปชมนะคะกำลังมาเยอะเลย ว้ายสวยมากเลยนะคะ นี่แหละค่ะ มาซื้อทรายแมวแต่เอี้ยงก็จะได้ดอกไม้ไปให้ดูด้วยนะคะ สวยๆงามๆสวยมากเลยค่ะ ที่นี่เขาขายเป็นกระถางอย่างนี้เลยนะคะ กระถางเราก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะคะเอี้ยงเคยซื้อไปอยู่รอบนึง เหมือนมีกระถางอ๋อโอเคค่ะ สวยค่ะ ไปกันดูข้างในกันดีกว่านะคะ เอี้ยงพามาดูอันนี้เขาเป็นอ่างอาบน้ำที่เอาไปตั้งไว้ข้างนอกก็ได้นะคะ สวยไหมคะอ่างอันนี้ค่ะ ภายในคือนั่งได้กี่คนกันเนี่ย6 กู้ซีอีมิส แต่ว่าคือต้องเอาน้ำใส่เยอะมากเลยนะคะ กว่าน้ำจะเต็มนี้ไม่รู้ว่าจะหมดน้ำไปกี่ลิตรนะคะฝั่งนี้ก็สวยนะคะนู่นนะคะ เป็นถังธรรมชาติเลยนะคะว่าแล้วอีจะพาไปดูนะคะ ยังไม่ถึงทรายแมวหรอกค่ะ แต่ตัวนี้สวยนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ เป็นถังเหมือนอย่างนี้แล้วก็ลงไป ที่นี่แหละค่ะ เป็นที่ที่แบบ เขาชอบมากเลยค่ะ ประเทศฟินแลนด์นะคะไปอาบอย่างนี้นะคะอาบน้ำอุ่น ถังก็ใหญ่มากเลยนะคะ ไปดูกันต่อไปดีกว่าค่ะ มาดูอันนี้ดีกว่านะคะ อันความสวยงามงามนี้จะพามาดูนะคะ ดอกไม้โอ้ยนี่ไงคะ บอกแล้วว่าดอกไม้ฤดูร้อนเขานี่คือสีสวยมากเลยนะคะ ถ้าเอาไปปลูกนี่เขาจะตายหรือเปล่าคะเนี่ยยังก็ยังไม่ชัวร์นะคะ แต่ปลูกได้ระยะหนึ่งค่ะ ช่วงหน้าร้อนสักพักหนึ่งเขาก็จะดับ จะตายนะคะ พูดผิดค่ะ นี่ ต้นนี้เหมือนอยู่ที่บ้านเอี้ยงเลยนะคะ แต่ของบ้านเอี้ยงต้นน้อยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้บ้านเราจะเป็นต้นอะไรคะ นี่แหละค่ะเขามีดอกนะคะ ที่บ้านเอี้ยงก็มีนะคะ สวยด้วยนะคะ แต่ใบเยอะมาก ดอกนานๆทีโผล่ขึ้นมา อันนี้ไม่รู้ต้นอะไรนะคะ นี่ค่ะ เอี้ยงอยากได้กวักมรกตจังเลยนะคะ รอบนี้นี่ รอบที่แล้วเอี้ยงพลาดไปก็เลยไม่น่าเลยฉัน แพงอยู่นะคะเนี่ย ต้นนี้ขนาดต้นน้อยแล้วนะคะ กุ้มใจค่ะ รอบที่แล้วไม่น่าพลาดเลย เอี้ยงพาไปดูอ้อมไปดูฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะเขามีที่แขวนโชว์อย่างนี้ เหมือนเราอยู่ในป่าแล้วค่ะ ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพรเลย สวยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ต้นนี้ก็เหมือนที่บ้านเอี้ยงเลยนะคะ สวยนะคะที่บ้านเอี้ยง เอี้ยงตัดขยายหลายรอบแล้ว แล้วก็เอาให้คนไปหลายรอบแล้วนะคะ นี่ค่ะ แต่เอี้ยงยังไม่เคยซื้อต้นนี้ไปปลูกเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะปลูกยังไงเอ่ย น่ารักนะคะนี่ดูเป็นอย่างนี้ คือเป็นพุ่มคล้ายๆกับพวกกระบองเพชรหรือเปล่าคะเอี้ยงก็ไม่แน่ใจ แต่เอ้ยอันนี้สวยดีค่ะ เป็นไม้ที่แปลกดีนะคะตอนแรกยังคิดว่าพลูด่าง แต่น่าจะเหมือนกันนะคะ ใช่ละค่ะแต่เป็นแบบประเภท ที่ไม่ใช่ใบใหญ่ ไม่ใช่ใบปกตินะคะ เป็นใบแปลกๆนะคะ สวยนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นที่ช่วยค้ำไม่ให้ต้นไม้เอียงนะคะ นี่นะคะไม่รู้ว่ากี่เซนติเมตรนะคะ ประมาณ8คูณ90เซนติเมตรนะคะโอเคค่ะ8คูณ90เซนติเมตรราคานี่นะคะ อันนี้ยิ่ง120เซนติเมตรนะคะ ก็ประมาณ2ไม้บรรทัด ก็โอเคนะคะ น่าซื้อไปตั้งต้นไม้อยู่นะคะค้ำไม่ให้เขาล้ม แต่ว่าไปเขาก็มีหลายขนาดนะคะ เล็กกลางใหญ่ อันนี้เป็นเหล็กแต่อันนี้น่าจะเป็นไม้นะคะ สวยนะคะเนี่ยแล้วยังก็ออกมาอยู่อีกส่วนหนึ่งของร้านนี้แล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขายดิน นี่ไงคะดอกไม้ สวยมากเลย ดอกอะไรคะเนี่ย สวยๆเขาเพิ่งรดน้ำไปแน่เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ดอกไม้หลากหลายสวยมากเลย เห็นแล้วชื่นตาชื่นใจนะคะ จะเริ่มจากซ้ายมือนี่แหละค่ะ ต้นสตรอเบอรี่ก็มีนะคะ ยังจำได้ว่ายังเห็นต้นสตรอเบอรี่สวยนะคะ ต้นสตรอเบอรี่ยังไม่มาแน่เลยนะคะ ยังเคยเห็นจริงๆกำลังจะออกดอกนะคะ นี่นะคะกำลังจะออกดอก นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยสีเหลือง โอ้ยยิ่งดูยิ่งชอบ และสักพักนึงก็จะมีต้นสตรอเบอรี่มา แล้วก็มีลูกสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ อันนี้ตื่นเต้นมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาทำอยู่แค่นี้เองนะคะ แต่ก็แพงแรงนะคะ ต้นไม้ อันนี้ก็เป็นต้นไม้แบบเป็นต้นไม้ประดับในสวนนะคะ อันนี้น่าจะเป็นม่านซิกอยม่านจิกะต้นเหมือนต้นสตรอเบอรี่เล็กอะค่ะเดี๋ยวต้นนี้ต้นอะไรคะนี่บอกแล้วนะคะ สวยมาก ต้นนี้เอ็นอะไรเอ่ย ดอกกำลังจะเริ่มบานนะคะนี่ โอ้นู่นนะคะ ฝั่งนู้นก็มีเห็นไหมคะ เดี๋ยวเอ็งพาไปเดินดูอีกค่ะ มาเลยค่ะโอ้ยแต่เอ็งชอบนะคะ เดินมาแล้วคือ เข้ามา โอ้ยสวยนะคะนี่นี่เห็นไหมเหมือนต้นอยู่ที่บ้านเอี้ยงเลยค่ะ แต่ของเอี้ยงต้นเล็กกว่านี้อันนี้ต้นอะไรคะนี่ สวยนะคะอุ้ยน่ารักน่ารักดี นี่ก็น่ารักเลยสีเหลืองสีเขียวสวยมากเลยนะคะ ไปกันดีกว่าค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแล้วนะคะ ที่จะมาซื้อของกินนะคะเอี้ยงก็อันไหนคะแวะมาซ้ายมือก่อนนะคะ ไปฝั่งนู้นก็ดอกไม้มาตรงนี้ก็ดอกไม้นะคะ ซึ่งมาดูดอกไม้นี้มันก็สวย แล้วก็มีความสุขสดชื่นไปเลยนะคะ แล้วก็ได้เห็นแบบกระถางดอกไม้ที่เขาทำแบบแปลกๆด้วยนะคะ ว่าไปนี่นะคะ สวยจริงๆนะคะ สวยทุกช่อเลยนะคะ ไม่ได้พูดเล่นนะคะนี่ สวย อันนี้ดอกอะไรคะนี่ดอก รองเท้านาลีเหรอคะนี่กล้วยไม้ โอ้ พันธุ์ที่เป็นแบบรองเท้านาลีแน่เลยค่ะ แต่ทำไมชื่อเหมือนไม่ใช่ต้นกล้วยไม้จังเลยคะ แต่เหมือนกล้วยไม้นะคะ โอ้โห พันธุ์นี้สวยมากเลยนะคะ สวยค่ะ สวยแล้วนะคะ เราก็จะไปดูอย่างอื่นนะคะ เพราะยังได้ดูสมใจแล้ว นู่นนะคะ คนที่สนใจยิ่งกว่าเอี้ยงอีก อันนี้ก็สวยนะคะ สวยมากเลยนะคะนี่ วันวันหนึ่งก็ดูแต่ดอกไม้นี่แหละค่ะ หน้านี้ เห็นแล้วมีความสุขก็นู่นอีกนะคะ ไปซื้อของซื้อกับข้าวดีกว่านะคะ ยังค่ะ ยังไม่ถึงซื้อกับข้าวนะคะ ต้นอะไรคะนี่ดูเขาแปลกดีไหมคะ เอ้ย แปลกๆนะคะ แต่สวยนะคะ อันเนี้ยเหมือนอ่ะทำไมเขาล้มคะยังไม่ได้ทำล้มนะคะ แต่สวยค่ะ ใบใหญ่ ๆ แล้วก็เป็นอย่างนี้ อ๋อ ต้นอันนี้ต้นอะไรเอ่ย มีดอกไม้ด้วย หรือว่าเขาตัดต่อคะนี่ มันจะใช่ต้นอะไรคะนี่ทำไมมีดอกอย่างนี้ ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าจะเป็นดอกได้ ออกดอกได้ค่ะ พูดผิด เฮ้ย ทำไมเขาออกดอกคะนี่ชื่อเขาชื่ออะไรเอ่ย อือหือ แต่มันลักษณะเหมือนไม่เข้ากันกับดอกเขาเลยนะคะ ว้าวนะคะ นี่นะคะ พิซซ่า พิซซ่าอิตาเลียนนะคะ ว้าว ว้าวเลยนะคะ นี่กล่องเบิ่มเบิ่มเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรเอ่ยที่สำเร็จแล้ว โอ้โห ถ้าอย่างนี้ทุกท่านจะกินหมดไหมคะนี่อ๋อน่าอร่อยนะคะ อร่อยมากๆเลย แต่เราไปดูอย่างอื่นดีกว่านะคะวันนี้ผู้คนก็เยอะมากเลยนะคะ มาเดินที่ห้างนี้ เดินไปไหนก็เจอแต่คนนะคะ ก็เยอะผิดปกตินะคะ เอ็งก็เลยงงว่าทำไมเยอะผิดปกติจังนี่นะคะ แล้วก็ใช้รถกันทั้งนั้นเลยนะคะ เยอะมากเลยนะคะนี่ เดินมาหยิบมันฝรั่งนะคะ ฝั่งนี้เขาเปลี่ยน shelf ใหม่ค่ะ Amazing มากเลยค่ะ หาง่ายกว่าเดิมนะคะนี่ค่ะ ก็ดีนะคะ ยังคิดว่าเปลี่ยน shelf ใหม่อย่างนี้ ง่ายต่อการมองเห็นเลยนะคะ ว่าอะไรอยู่ตรงไหนยังไง โอ้ เป็นอะไรที่น่าเดินมากเลยนะคะ ตั้งแต่เขาเปลี่ยน shelf ใหม่ แล้วก็เหมือนห้างเขาจะมีอันอื่นเข้ามา take over นะคะ ถ้าบ้านเราก็เหมือน take over แล้วค่ะ เพราะว่า เขาเปลี่ยนชื่ออยู่นี่ ยังกำลังคิดว่าจะเป็น take over นั่นแหละค่ะ อ๋อโห สวยค่ะ สวย นี่เห็นไหมคะ คือเหมือนเขาจะ นี่ค่ะ ถ้าไม่ take over เขาจะไม่มีนี่ก็เหมือนเขาเป็น หุ้นส่วนร่วมนะคะ ตัวนี้ยังคิดว่านะคะ เนี่ยค่ะชื่อเขาคุบคอปอะไรนี่แหละค่ะกำลังจะก้าวขาไปจ่ายตังค์ใช่ไหมคะ ก็ตาพอดีพอดีค่ะ มาเห็นสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่มาแล้วนะคะ แต่ น่าจะยังแพงอยู่นะคะ คงโอ้นี่แหละค่ะสตรอเบอรี่กล่องหนึ่งถึงเท่านี้นะคะ ก็จะบอกว่าแพงไหมถ้าอยากจริงๆก็ไม่แพงนะคะเขามีหลายขนาดนะคะ อันนี้ก็เป็นกล่องขึ้นมาหน่อยหนึ่งหรูหรา เออสวยนะคะ อุ้ยหอมเลยนะคะนี่เดินผ่านนี้โอ้ยอยาก ว่าแล้วก็อยากจะซื้อแต่ว่าให้มันลดลงมาหน่อยนึงค่ะอันนี้ก็บลูเบอร์รี่นะคะบลูเบอร์รี่น่าจะเป็นบลูเบอร์รี่ที่ฟาร์มนะคะลูกใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ใส่อยู่ที่ประมาณราคาเท่าไหร่เอ่ย โอ้แพงอยู่นะคะอันนี้เออ ถูกค่ะ แพงอยู่นะคะนี่ อันนี้ก็คือของที่เอี้ยงแวะไปซื้อที่ร้านเวียดนามมาก่อนที่จะกลับมาถึงบ้านนะคะ นี่นะคะ อันนี้อร่อยมากเลยนะคะเอี้ยงกินเมื่อวานที่เอี้ยงโชว์ให้ดูนะคะ อร่อยจริงๆนะคะนี่ แล้วก็เอี้ยงไปได้ ไปซื้อตะไคร้มานะคะตะไคร้ยังจะหมดแล้ว เส้นขนมจีนแห้งซื้อมา2ถุงเลยนะคะ แล้วก็หนังหมูหรือว่ากากหมูนี่ค่ะ แล้วก็มะเขือตัวนี้นะคะ ลูกเล็กๆลูกเล็กๆยาวๆลีๆนะคะตอนแรกยังคิดว่าไม่แพงแต่มันก็แพงไม่เป็นไรค่ะยังจะเอาเมล็ดมันไว้ปลูก น่าจะใช้ได้อยู่นะคะ ก็ไปเฉพาะร้านนี้ก็คือหมดเยอะเหมือนกันนะคะร้านนี้นี่ แต่ไม่ได้ไปบ่อยเออไม่ได้ไปนานแล้วละค่ะ ตั้งแต่ที่ว่าไปครั้งล่าสุดแล้วมันไม่มีอะไรเลยยังก็เลยไม่ได้ไปมา2-3อาทิตย์แล้วค่ะนี่ค่ะเพิ่งกลับไปใหม่ มากินกาแฟกับเอี้ยงนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เอี้ยงก็มาทำ ตำซั่วเหมือนเดิมนะคะ กินกี่ทีก็ไม่เบื่อนะคะ ส่วนของแกเอี้ยงก็ตำให้เหมือนกันละค่ะ แต่ว่าไม่ได้ใส่เส้นขนมจีนนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็จะมีปลาร้าด้วยนะคะ แล้วก็น่องไก่กำลังอบอยู่เหมือนเดิมแล้วค่ะ ต่อให้เป็นเมนูที่เหมือนเดิมทุกอาทิตย์ แต่เอี้ยงก็กินได้นะคะ ยิ่งส้มตำนะคะ ยิ่งไม่มีเบื่อเลยนะคะ นี่คอยแค่ไก่สุกก็อีก10 นาทีนะคะ ก็จะได้กินข้าวแล้วนะคะ มานะคะทุกคนมากินข้าวกับเอี้ยงนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ